สวัสดีครับรอบรู้สู้โลกวันนี้จะบอกเคล็ดลับนะว่า เราจะ อายุยืนก็ชุ่มกระชวยตลอดไปจนถึงอายุร้อยปีได้อย่างไร การที่จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยสดชื่น ไม่ปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวแล้วไม่เบื่อไม่เอาแต่นอนซมเหนื่อยๆเนี่ยเราจะต้องมารู้เคล็ดลับ ของการที่ทำให้อายุยืนและสดชื่น มีความสุข ก็คือการที่เราจะต้องแกล้งเซลล์ในร่างกายเราให้สร้างโรงงานผลิตพลังงานผมเรียกง่ายๆแล้วกันเปรียบเปรยว่าเหมือนกับให้ทุกเซลล์เนี่ยได้สร้างโรงงานโรงผลิตไฟฟ้าขึ้นมาไฟฟ้าที่ผลิตมาในร่างกายเราเปรียบเปรยเหมือนกันพลังงานเนี่ยเซลล์ในร่างกายเราจะมีโรงงานผลิต เอ ที พี เยอะๆนะโรงงานผลิตไฟฟ้าพลังงานเนี่ยเราก็จะต้องทำให้เซลล์เราเนี่ยมีการออกกำลังกายที่เหมาะสมก็คือต้องมีการหนักสลับเบาเร็วสลับช้าที่ผมใช้ได้ดีมากที่สุดตอนที่ผมหัวใจไม่ค่อยดีเนี่ยก็คือการขี่จักรยานฮะหน้าทีวีเนี่ยหนักสองนาทีเบาสองนาทีบางคนก็ไม่ถนัดขี่จักรยานก็ไปเดินแล้วเดินไปเหนื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยนะโรงงานมันก็เท่าเดิมมีห้าตัวในเซลล์มันก็โรงงานผลิตไฟห้าตัวแต่ถ้าลองเดินเร็วๆสองนาทีช้าสองนาทีไอตอนเร็วๆนี่คือ ไปสร้างโรงงานผลิตไฟฟ้าในเซลล์เราทีนี้คำว่าเร็ว กับช้าต่างกันตรงไหน ก็เร็วก็คือว่าเร็วแล้วเราต้องระวังนิดนึง คือตอนเร็วถ้าเกินสองนาทีไปนะถ้าคนหนุ่มสาวว่าเกินหนึ่งร้อยสิบห้า ไป สองสาม นาทีมันอันตรายบางทีมันทะลุไปสองร้อยยี่สิบเดี๋ยวหัวใจหยุดเต้นเลยนะถ้าสองร้อยยี่สิบลบอายุท่านเนี่ย ถ้าแค่นั้นแล้วตายแล้วสองร้อยยี่สิบสมมติว่าผมอายุสี่สิบ สองร้อยยี่สิบถ้าเราหัวใจเต้นเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยเดี๋ยวมันหยุดเต้นเลยมีการวิจัยทั้งในอเมริกาในญี่ปุ่นสรุปแล้วว่าถ้า ทำแบบเดิมๆไปสักพักร่างกายมันปรับแล้วมันไปไม่ได้แล้วทั้งน้ำหนักก็ไม่ลดอายุก็ไม่ยืนสดชื่นก็ไม่สดชื่นฮะ ก็โดยสรุป ท่านจะต้อง แกล้งเซลล์ในร่างกายเราเพื่อให้มันผลิตโรงงานผลิตไฟเพิ่มโรงงานผลิตไฟฟ้าในเซลล์เราโดยการเร็ว สลับช้า หนักสลับเบาไม่ว่ากิจการใดก็ตามแล้วทำต่อเนื่องอย่างน้อย ครึ่งชั่วโมง ทุกวันได้ยิ่งดี ขอให้ทุกท่านโชคดี อายุยืนอย่างมีคุณภาพแล้วสดชื่นมีความสุขกันทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป